แทมแดมวันนี้ปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนใครปิดเทอมแล้วบ้าง ดีไซน์ปิดเทอมวันแรกนะ แล้วก็วันนี้จะมาทำอะไรคะดีไซน์
มากดสิว
<laughs> ปิดเทอมวันแรกก็มากดสิวเลยใช่ไหมเพราะว่า มากดวันนี้เลยเพราะว่ากว่าแบบรอยแดงรอยอะไรมันจะหายใช้เวลาอยู่ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมคะอีกประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหมเผื่อว่ามันจะหายในหันมาดูหน่อยเนี่ยทุกคน ครั้งล่าสุดที่มากด อันนี้อักเสบขึ้นมาอีกละแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่ามันเป็นสิวอุดตันแบบหัวปิด ก็คือนี่ก็คือต้องใช้เข็มเจาะเข็มเจาะก่อนหัวสิวมันถึงจะออกมาเนี่ยเห็นไหมมันนูนนะ แต่ว่าหัวมันปิดอะคือมันยังแบบ มันไม่เห็นหัวอะวันเนี้ยมันต้องใช้เข็มสะกิดก่อนอะแล้วก็กดออกมา คือเยอะมากเต็มหน้าผากเลย ภาวนาไม่ให้มันลามมาที่แก้มนะลูกเนาะ ไปนี่ไปเดี๋ยวเราไปกดสิวกันนะคะทุกคนรอบนี้น่าจะเยอะเลยรอยแดงเดี๋ยวเรามาดูกันไป ไปนำทีมนำทัพโดยพ่อไปเลยไม่รู้ว่างหรือเปล่านะลูกเพราะว่าเราไม่ได้จองคิว วันนี้เราจะมาร์กอะไรดีดีไซน์รอบแรกมาร์กสีดำรอบสองมาร์กสีขาว
เขาจะมาให้เราเองเราเลือกไม่ได้
เอาเหรอเอาเหรอทำอะไรรอบแรกกับรอบสองมันไม่เหมือนกันอะ ไป มันมีหลายแพ็กเกจด้วยนะไปเนี่ยดีไซน์มันมีหลายอย่าง ไป มาร์คคอลลาเจนมาร์คทองคำ อันนี้อะไร white facial มาร์คสาหร่าย acne อันนี้หรือเปล่าที่หนูมาร์กรอบที่แล้วลูก acne นี่ไงแน่เลยสีขาวอะแล้วก็รอบก่อนไปในนี้
มันก็สีขาว
มาร์ค charcoal
คล้ายกัน
แต่น่าจะเป็นอันนี้ไงเพราะว่าเรากดสิวไงใช่ป่ะ อันนี้มาร์คชาขาวไข่มุก herbal mask อันนี้สมุนไพร herbal อันนี้
คืออะไรมาร์คสิว
มาร์คตา หน้าเด้งดึงอุ้ยแม่อยากทำอันนี้ <laughs> แม่อยากทำอันนี้หน้าเด้งดึงเต่งตึงอันนี้ลดรอยสิวหลังสิวยุบ
ตึงเต่ง
เออตึงเต่งอ่ะ เฮ้ยอันนี้แก้ผมร่วง <laughs> อันนี้ผ่อนคลายเนี่ยแม่ว่าคราวที่แล้วของหนูน่าจะเป็นอันนี้สิวไงใช่ป่ะ สมานผิวแล้วก็ฆ่าเชื้อรอบก่อนเป็นอันนี้ ดูดสารพิษสะอาดล้ำลึก อ่ะไม่รู้รอบนี้จะทำแบบไหนแต่ว่าตอนนี้ต้องรอคิวคิวไม่ว่างนะคะทุกคน
ก็ทุเลาลงไปเยอะใช่ไหมคะลูก ที่หนาๆลงมีไหม อุดตัน เนาะแต่พวกเนี้ยก็จะเหลืออีกไม่เยอะแล้วค่ะที่อุดตันเนี่ยค่ะเหลือนิดหน่อยเพราะทุกทีจะแน่นมากเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
<chuckles>
ที่มันนูนๆนี่มันบางอันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
นะ ไหนคะ
มันดูไม่เรียบ <laughs> มันดูไม่เรียบ
เหลือนิดๆหน่อยๆยังไม่เรียบค่ะเพราะหัวสิวเพราะของน้องเป็นอุดตันเนาะเวลาทาครีมอะที่มันยังฝ่อใต้ผิวอยู่มันก็จะดันขึ้นมายังมีอยู่
ค่ะ อ๋อ
อ่าค่ะไอ้ที่อันเดิมเนี่ยที่มันแน่นๆอยู่ที่ยังไม่ได้เอาออกทั้งหมดมันก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าค่ะประมาณนั้นอันนี้คือสิวใหม่ที่มันอยู่ใต้ผิวเวลาเราทาครีมมันอาจจะมีดันขึ้นมาบ้างเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะประมาณนี้
แต่ก็น้อยลงแล้ว <laughs>
น้อยลงเยอะแล้ว
ชิลมากเพราะว่า ชินละมั้งลูก <laughs> รอบสามชิลละชิลละ
สงสารเหมือนกันค่ะ
น่าจะชินละ <laughs> เคยกดแล้วไงชินละ มากดครั้งแรกไม่เคยเลยเนาะมีน้ำตาคลอ
น้ำตาคลอใช่ไหมสงสารสงสารค่ะ
<laughs> กดเสร็จน้ำตาคลอ อันนี้สงสัยเริ่มชินละ
อืม วันนี้เพิ่มยาไปตัวหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ
จะให้ทา ก่อนอาบน้ำค่ะคุณแม่
อ๋อ
ทาบริเวณที่เป็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทาทิ้งไว้ประมาณ10 นาที
ค่ะ
แล้วก็ล้างออกค่ะ แต่ต้องทาตอนผิวแห้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พอคลีนหน้าน้องล้างเอาคราบแป้งคราบอะไรออกแล้วทิ้งผิวให้แห้ง15 นาทีแล้วค่อยล
อ๋อ
งครีมตัวใหม่นะคะลงแล้วทิ้งไว้ประมาณ10
ค่ะ
นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นเพราะจะช่วยลดอุดตันสลายอุดตัน
อืม คือสมมุติล้างหน้าก่อนก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็รอก่อนเนาะ15 นาที
จ้ะ ล้าง ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณแม่
ค่อยทาโอเค
ใช่ค่ะ คือต้องทาตอนผิวแห้งเพราะว่าถ้าทาตอนเปียกชื้นหรือว่าผิวเปียกเนี่ยมันจะซึมไวและผิวอาจจะลอกได้นะคะแต่ตัวนี้ใช่ดีพอดีที่น้องไม่จ่ายพอดีของมันน่าจะเพิ่งเข้าอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ของสินค้าขาดไปช่วงหนึ่ง
หลับนะคะทุกคนฟิน หลับ <laughs> ตายเสร็จแล้วมันหลับเลยเหรอ <laughs> ชิลจัด เออเป็นไงจ๊ะเธอหลับเลย <laughs> หลับจริงปะนะเมื่อกี้เอาไม่ได้หลับแต่หน้าเหมือนหลับมาก
อืม
<laughs> ก็คิดว่าหลับแล้วอะ
อืม
เสร็จแล้ว
อันนี้90ค่ะเป็น769 บาท
เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้อ่ะจ่ายตังค์
<laughs>